สวัสดีครับประชาชนชาวไทยที่รักทุกท่าน ในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ตั้งแต่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงวันนี้นะครับ คือวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ก็มีการระบาดไปแล้วถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ ประเทศ มีจำนวนผู้ป่วยรวม หนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสี่สิบสาม รายทั่วโลกนะครับ และประเทศไทยเองด้วย จนถึงวันนี้ประเทศไทยมีผู้ติดเชื้อแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบหก ราย รักษาหายกลับบ้านแล้ว สามสิบแปด ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย และยังไม่พบมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นนะครับ ในช่วงที่ผ่านมานั้นประเทศไทยก็สามารถที่จะชะลอการแพร่กระจายของโรคได้ดี ด้วยระบบสาธารณสุขที่เข้มแข็ง และด้วยความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับ แต่การระบาดในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานี้นั้น มีจำนวนผู้ป่วยเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว ซึ่งสาเหตุสำคัญก็อาจจะเกิดจากการรวมตัวของประชาชนจำนวนมาก แล้วเป็นช่วงที่มีจำนวนผู้ป่วยเกิดขึ้นมากทั่วโลก รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับ เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ประชาชนย่อมมีความห่วงกังวลนะครับ บางท่านอาจจะรู้สึกกลัวการติดเชื้อเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะมีการเสนอข่าวการแพร่ระบาด และผู้เสียชีวิตในต่างประเทศจำนวนมาก รวมถึงมีข่าวสารมากมายนะครับ ที่อาจจะไม่ได้ผ่านการคัดกรอง ได้ส่งถึงมือประชาชนอย่างรวดเร็วนะครับ ในข่าวสารเหล่านั้นบางส่วนก็ไม่เป็นความจริง จนทำให้เกิดความตระหนกแตกตื่น เริ่มมีการกักตุนหน้ากากอนามัยและสินค้าอุปโภคบริโภค ซึ่งไม่มีความจำเป็นนะครับในสถานการณ์เช่นนี้ ผมขอย้ำว่ารัฐบาลไทยไม่เคยนิ่งนอนใจนะครับ จนถึงวันนี้รัฐบาลและทุกภาคส่วนก็ได้ร่วมมือร่วมใจกันทำงาน ในการที่จะคัดกรองผู้ป่วยตามมาตรฐานสากลอย่างมีประสิทธิภาพ มีการตรวจทางห้องปฏิบัติการที่รวดเร็วและเชื่อถือได้ มีการจัดเตรียมบุคลากรทางการแพทย์ สถานพยาบาล และเวชภัณฑ์ทั่วประเทศอย่างเพียงพอ เพื่อรองรับผู้ติดเชื้อและสร้างความมั่นใจให้กับบุคลากรทางการแพทย์ และผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ผมเองนั้นถือว่าบุคลากรทางการแพทย์และสาธารณสุขนั้นคือหัวใจสำคัญนะครับ ในการที่จะควบคุมการระบาดและรักษาโรค รัฐบาลจึงให้การสนับสนุนและดูแลอย่างเต็มที่ ทั้งอุปกรณ์ความปลอดภัย ตลอดจนการสร้างขวัญกำลังใจในการปฏิบัติหน้าที่ องค์การอนามัยโลกได้ประเมินว่าการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นั้นจะเป็นการระบาดเป็นวงกว้าง โดยคาดว่าจะมีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก และอาจจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มมากขึ้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เช่นเดียวกับประเทศอื่นทั่วโลก เพื่อจะลดการสูญเสียให้น้อยที่สุด รัฐบาลก็จำเป็นที่จะต้องดำเนินมาตรการอย่างเข้มข้น เพื่อหยุดการแพร่กระจายเชื้อโดยงดกิจกรรมในสถานที่ที่มีการชุมนุมจำนวนมากนะครับ ไปสถานที่มีความเสี่ยงสูง เช่นสถานบันเทิง สนามกีฬา และสถานศึกษา ยกระดับการคัดกรองผู้เดินทางเข้าประเทศอย่างเข้มข้น ประเทศไทยจะชนะการต่อสู้กับไวรัสนี้ ก็ด้วยความร่วมมือของประชาชนโดยการงดการเดินทางไปต่างประเทศในช่วงเวลานี้ หรือในกรณีกลับจากกลุ่มประเทศที่เสี่ยงต้องกักตัวอย่างเคร่งครัด สิบสี่ วัน รักษาสุขอนามัยส่วนตัวเพื่อป้องกันการติดเชื้อ ได้แก่กินร้อน อาหารปรุงสุกใหม่สะอาด ไม่กินของแปลก ช้อนเรา แก้วเรา ห้ามกินน้ำแก้วเดียวกัน สวมหน้ากากอนามัยในพื้นที่เสี่ยง คนไม่ป่วยใช้หน้ากากผ้า แต่ถ้าหากมีอาการป่วยก็ควรสวมหน้ากากอนามัยนะครับ ล้างมือด้วยสบู่บ่อยๆ กรณีที่ต้องไปที่สาธารณะ และต้องจับลูกบิดประตู ราวรถเมล์ ปุ่มกดลิฟต์ บันไดเลื่อน ห้องน้ำเป็นต้น สำหรับผู้ที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดโรครุนแรง ก็ได้แก่ผู้สูงอายุ ผู้ที่มีโรคประจำตัวเรื้อรัง เช่น โรคปอด โรคหัวใจ โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง ต้องช่วยกันดูแลรักษาสุขภาพนะครับ ให้แข็งแรง กินยาอย่างสม่ำเสมอ เพราะหากติดเชื้อแล้วจะมีอาการหนักนะครับ และมีโอกาสเสียชีวิตสูง การหลีกเลี่ยงการไปสถานที่แออัดก็เช่นกันนะครับ ที่อากาศถ่ายเทไม่สะดวก เพราะมีโอกาสจะแพร่เชื้อ หากหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ควรจะสวมหน้ากากอนามัย แล้วก็ยืนห่างกันอย่างน้อยหนึ่งเมตร โดยเฉพาะยิ่งผู้เจ็บป่วยไม่สบาย รู้สึกไม่สบายก็ควรอยู่บ้านนะครับ ต่อไปก็คือการกักตุนของนะครับ อย่าเพิ่งไปกักตุนของ อย่าวิตกนะครับ กังวลจนเกินไปนะครับ ก็มีการยืนยันมาแล้วว่ามีความพร้อมในการดูแลในเรื่องเหล่านี้นะครับ ขอให้มีความเชื่อมั่นในรัฐบาล เราจะจัดการให้มั่นใจได้ว่าจะมีหน้ากากอนามัย เครื่องอุปโภคบริโภค และสิ่งจำเป็นที่ต้องใช้อย่างเพียงพอนะครับ คราวนี้อยู่ในขั้นตอนการปรึกษาหารือหาแนวทาง หาจำนวนให้เพิ่มขึ้นนะครับ ขอความร่วมมือกับผู้ที่ยังไม่มีอาการ ไม่มีประวัติเสี่ยงติดเชื้อ และแพทย์วินิจฉัยแล้วว่ายังไม่มีความจำเป็นต้องตรวจ ก็ขอให้สังเกตอาการต่อไปนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องสิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย และจะได้มีชุดตรวจเพียงพอสำหรับผู้ที่จำเป็นต้องใช้จริงๆเท่านั้น เนื่องจากค่าใช้จ่ายในการตรวจยังมีราคาแพงอยู่ และหมอพยาบาลผู้ที่เข้าไปทำการป้ายจมูก ป้ายคอ เพื่อเก็บเชื้อไปส่งตรวจนั้นต้องใส่ชุดป้องกันตัวอย่างรัดกุมนะครับ และต้องใช้เวลาในการตรวจตั้งแต่การเตรียมอุปกรณ์และการใส่ชุดไปด้วย ขอความร่วมมือนะครับ หยุดการกระจายข่าวที่ไม่เป็นความจริง สร้างความแตกตื่นให้กับประชาชน และก็ก่อนจะมีการกระจายข่าวใดๆ ขอให้มีการตรวจสอบความถูกต้องเสียก่อนนะครับ การระบาดของโรคนี้นะครับ เราต้องทำความเข้าใจร่วมกันว่ายังคงดำเนินไปอีกระยะหนึ่ง ผมรู้ว่าพวกเราทุกคนต้องลำบากนะครับ ต้องเจ็บปวด แต่เราก็ต้องอดทนเพื่อจะร่วมกันฟันฝ่าวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันนะครับ ผมขอขอบคุณผู้ปฏิบัติการทุกฝ่ายและประชาชนทุกคนนะครับ ประเทศไทยต้องชนะครับ